งานพระราชพิธีสถาปนาเฉลิมพระนามาภิไธย สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2515 มีตราเนื่องในพระองค์สองแบบ เป็นอักษรพระนามาภิไธย มวก.ประดิษฐานอยู่กับพระจุลมงกุฎขนนก ล้อมรอบด้วยสายสร้อยเครื่องราชอิสริยาภรณ์ มหาจักรีบรมราชวงศ์ มีดาราจุลจอมเกล้าร้อยแพรแถบ ปักพัดรอง และเป็นอักษรพระนามมวก.เบื้องบนมีตราจุลมงกุฎรัศมีประกายสายฟ้า ปักย่ามที่ระลึกในงานพระราชพิธี เมื่อทรงครองสิริราชสมบัติได้มีพระตาวปรและเลข10แห่งรัชกาล เบื้องบนคือพระมหาพิชัยมงกุฎเปล่งรัศมี สัญลักษณ์แห่งพระมหากษัตราธิราช กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย